สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาปลูกไม้มงคลกัน วันนี้จะปลูก เศรษฐีก้านทอง เศรษฐีก้านทองที่เพาะจากเมล็ด นี่เลย ที่น้าสงเพาะ เอาเมล็ดมาเพาะ ปลูกไปแล้วส่วนหนึ่ง ก็ เหลืออีก เดี๋ยววันนี้จะมา พาเพื่อนๆทุกคนปลูก เศรษฐีก้านทองกัน นี่ก็ เป็นดินที่อาสงผสมไว้แล้ว นี่แหละ ก็จะ อะไร เตรียมดิน ดินก็จะเป็นดินใบก้ามปูหมัก ผสมดินเล็กน้อย ใบก้ามปูหมัก ร่อน ไม่ต้องละเอียดมาก ก็หยาบนิดนึง แล้วก็ เตรียมใส่จอกเล็กๆเลย ถ้าใครมี หลุมเพาะก็ ปลูกใส่ ถาดเพาะก็จะดี ถาดหลุม ก็จะดีกว่าแบบนี้ แบบนี้ก็ได้นานปล่อยให้โต ได้ระดับหนึ่งได้เลย โอเคมาปลูกกันเลย หลังจากที่เตรียมดิน ใส่ จอกเล็กๆจอกเล็กประมาณนี้ เล็กๆไว้เสร็จแล้วแล้วก็จะ เริ่มปลูก ก่อนปลูกเราก็จะ แทงเจาะรู กระถางไว้ก่อน นี่เลย เอาเจาะ รูเล็กๆตรงกลางไว้เลยเวลาเราปลูกเราจะได้ปลูกง่าย นี่เลย เราปลูกก็ได้จะปลูกง่ายๆ เพราะต้นเขาเล็กมาก เศรษฐีก้านทองที่เราเพาะเมล็ดเนี่ยก็ โอ้ได้เยอะเลย ไอ้พวงหนึ่งพวงหนึ่งก็ จะให้ เมล็ดออกมาเยอะเลย เดี๋ยวพาไปดู ไอ้ว่า ฝักเขาเป็นยังไง นี่เลย นี่ เอาตรงนี้ไปไหนล่ะ อืม นี่ไง นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้นะ ฝักของเขา พอแก่แล้วก็ พอแก่แล้วก็จะ เป็นอย่างนี้เลย นี่ เป็นอย่างนี้ แล้วก็เคาะเป็นเมล็ดออก แล้วก็ไปเพาะ นี่เลยเราก็มาเพาะใส่ ถาดไว้ แล้วก็มาทีนี้จะ มาปลูกกันละ แล้วก็จะ แทงรู ตรงกลางไปเรื่อยๆ ให้เสร็จ ปลูกง่ายๆปลูกเศรษฐีก้านทอง ถ้าเรามีเมล็ด หรือใครแยกหน่อก็ได้ ใส่ต้นหนึ่งหรือสองต้นก็ได้ การที่เราเพาะเมล็ดนี่ก็ จะได้จำนวนเยอะ สำหรับเศรษฐีก้านทอง แต่ของน้าสงปลูกไปก็ เผลอทิ้งไว้ โดนแดด โดนแดดไม่ได้เลยนะตอนเล็กๆเนี่ยเขาจะ แห้งไปเลยเหี่ยวไปเลย ถ้าเราอบไว้ก็ดี ก็จะทำให้ เขาไม่สะดุด หนีบซะขาดแล้ว ไม่รู้เห็นปลูกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน น่าจะเห็นอยู่นะ คนเดียวตามเคย ตอนเที่ยง พักเที่ยงมาแล้วก็มาปลูกต้นไม้ต่อ ที่ทำงานกับบ้านก็ อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ เยอะเลยนะเนี่ย เห็นไหม เยอะมากเลยใช่ไหม เยอะแยะเลย ปลูกไม่ไหว ถ้าเราเพาะเมล็ดนะ เดี๋ยวโตแล้วจะแบ่งปันเพื่อนๆ ราคา มิตรภาพ เศรษฐีก้านทอง เป็นไม้มงคลอีก ชนิดหนึ่ง พอโตมาแล้วเขาก็จะสวยก้านสวย เลี้ยง ดีๆ โอ้โหสวยมากเลย เศรษฐีก้านทอง จะเต็มถาดแล้ว ยัง เพิ่ง ได้นิดเดียว หลังจากปลูกเสร็จแล้วเราก็ รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มๆ ปิดไว้ก่อนนี่ก็เก็บไว้ เก็บไว้ปลูกต่อ ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน ปลูกเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำบางๆรดน้ำบางๆ ให้ชุ่มๆ นะ รดน้ำแรงไม่ได้นะเพราะต้นเขาเล็ก ล้ม รดน้ำให้ชุ่มๆแต่รดบางๆใช้น้ำเบาๆ ในชุ่มๆแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่ม ได้เลย ระวังอย่าให้โดนแดด เพราะถ้าโดนแดดแล้วใบเขาจะไหม้เร็ว เดี๋ยวปลูกต้น ที่โตแล้วต่อ มานี่เลย เศรษฐีก้านทอง ของน้าสงที่จะเปลี่ยนกระถาง อยู่กระถางเล็กๆนี้ น้าสงจะเปลี่ยนใส่ สี่นิ้ว นี่เลยเศรษฐีก้านทอง รุ่นเดียวกันกับที่ปลูก วันนี้นะเนี่ยแต่อันนี้ ปลูกไว้ก่อน ต้นเล็กๆนั่นแหละ จนโตแล้ว อีกชุดหนึ่งยังเล็กๆอยู่เลย จากกระบะเดียวกัน วันนี้จะ เปลี่ยน กระถาง น้าสงจะใส่เป็นกระถางสี่นิ้ว นี่กระถางสี่นิ้วก็จะประมาณนี้ ก่อนอื่นเลย ต้องเตรียมดินก่อน ดินของน้าสงก็จะแบบนี้นะเนี่ย เอาดินใส่ไว้ทำเป็นแม่พิมพ์เลย แล้วก็ ให้มันเป็นหลุมไว้ เวลาปลูกก็จะ เอาใส่เลย ง่ายๆแบบนี้เลย เห็นไหมไม่รู้ นี่แบบนี้เลยนะ มาส่งเยอะแบบนี้เลย ก็ ถอดออกมา อันนี้ก็ ถังสี่นิ้วที่เตรียมไว้ แล้วก็ทำเป็นพิมพ์ ไว้แล้วก็จึ๊บเข้าไปเลย เสร็จเลย เรียบร้อยเลย แต่ต้องทำ พิมพ์เข้าไว้ก่อน นี่เลย ก็จะ ง่ายๆแบบนี้เลย เปลี่ยนง่ายๆแบบนี้เลย นี่เราทรงทำเสร็จไว้เสร็จแล้ว ชึบลงมาเลย จับพอดีเลย ค่ำแล้วนะเนี่ย ไอ้ไอ้ตอนปลูกต้นเล็กๆอยู่ตอนเที่ยง ตอนนี้ ตอนมืดแล้วมามาเปลี่ยนกระถางตอนมืด นี่เลย เห็นไหม ก็จะง่ายๆ สง เตรียมดินใส่ สี่นิ้วไว้แล้ว นี่ ก็ ชึบลงไปง่ายๆ บอนสีก็ปลูกแบบนี้ล่ะ เวลาเราเปลี่ยน กระถางจะได้ ง่ายๆ นี่ มาดูวิธี ที่น้าสงต้องเปิดไฟละ นี่เลย ได้ ก็ ใส่อย่างนี้เลยแล้วก็ใส่พิมพ์เข้าไป ดิน ใส่เข้าไปเลย ยัดลงข้างๆไปเลย นี่เลย ก็จะง่ายๆอย่างนี้เลย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะ นี่เลยโอ้เห็นหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ เชือกถอดออกมาก็จะเป็นหลุม ก็ใช้ได้เลย ได้ปลูกต่อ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  เป็นกระถางต่อ คำคำมืดมืด เป็นกระถางต่อเลย เป็นกระถางอย่างง่ายง่าย ถ้าใส่สองต้นก็จะ โตหน่อย ทำวิธีนี้ก็ เวลาเราเปลี่ยน กระถางขยายกระถางก็จะง่ายมากเลย เอา สวมเข้าไปเลย ไม้ก็ไม่เฉา ไม้ก็ไม่เฉา ใช้เวลา เปลี่ยน บอนสีก็เหมือนกัน เปลี่ยนกระถางบอนสีก็ ใช้ทำแบบนี้ก็ โอเคเหมือนกัน นะ สวมเข้าไปเลย ชึบนะก็โอเคเลย ใช้ได้เลย เศรษฐีก้านทอง ชับโอ้โหเรียบร้อย ง่ายไหม ทำแบบนี้ก็ง่ายดี เห็นลาย ชบโอ้โหเรียบร้อยแล้ว นะ แล้วก็ ขอเวลาน้าสงปลูก ให้เสร็จก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าเราใส่ดินใส่อะไรเรียบร้อยแล้วก็จะปลูกง่าย ครับ ซบชบเข้าไปเลย แบบง่ายๆไปเลย จึ๊บ เสร็จ อย่างไวโอดู กระถางนี่สิ สี่ห้าต้นโอ้ ตอนมันเล็กๆก็ จับใส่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 เข้าไปพอโตขึ้นมาแล้วก็จะแน่นกันแล้วทีนี้โอเค ใส่ไปละ พอเราเปลี่ยนกระถางแล้วก็ เอาไว้ ที่ร่มอีกเหมือนเดิม รดน้ำไว้ที่ร่ม มาดูกันว่า เลย เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้ว เศรษฐีก้านทองของน้าสง ชุดเดียวกันกับที่ปลูกนะเนี่ยแต่อันนี้เอาลงก่อนเขาเลยโตก่อน เปลี่ยนกระถางใส่สี่นิ้ว ถ้าเพื่อนๆอยากใส่หกนิ้วก็ใส่ได้นะเนี่ย ใส่หกนิ้วก็จะอยู่เลย พอดีของน้าสงไม่มีหกนิ้วก็ใส่สี่นิ้วไปก่อน ก็ สำหรับคลิปนี้ น้าสงก็พาเพื่อนๆมา ปลูกไม้มงคล เศรษฐีก้านทอง หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ที่มี เศรษฐีก้านทอง เพาะเมล็ด สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ